สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากช่อง JL Lifestyle ไทยดัชนะคะ วันนี้เรากำลังเดินทางไปที่ซีแลนด์นะคะ ซีแลนด์ก็คือเป็นเมืองเมืองหนึ่งในประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ จะอยู่ฝั่งทางด้านตอนใต้ ที่เราต้องผ่านเมืองอัมสเตอร์ดัมรอตเตอร์ดัมไปฝั่งนู้นนะคะทุกคน เดี๋ยวไปชมบรรยากาศรอบๆ ระหว่างเดินทางนะคะ แล้วก็ไปถึงแล้วเนี่ยเราจะมีอะไรกันบ้างนะคะ ถึงที่ซีแลนด์แล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าที่พักนะคะ ที่พักของเราจะเป็นแคมปิ้งนะคะทุกคน ชื่อว่าบูเดเรแคมปิ้งนะคะ จะเป็นเหมือนฟาร์มวัวนะคะ แล้วเขาก็จะเปิดเหมือนเป็นแคมปิ้งเป็นรีสอร์ทให้นักท่องเที่ยวได้พักกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นแบบไหนนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคนเรามาถึงที่บูเดเรแคมปิ้งแล้วนะคะ ที่พักที่นี่นะคะเขาเปิดมานานมากแล้วนะคะ ก็คือแฟนมาพักตั้งแต่อายุ 4 ขวบนะคะ 4 หรือ 5 ขวบเนาะตอนนี้แฟนก็อายุ 36 แล้วนะคะ ก็นานหลายปีมากเลยนะคะทุกคน แคมปิ้งที่นี่เขาก็จะมีบ้านพักเป็นหลังๆให้นะคะ แต่ถ้าใครนะคะมีเป็นรถคาราแฟนหรือว่าเป็นรถแคมปิ้งมานะคะ สามารถมาจอดได้นะคะทุกคน เขาก็จะมีห้องพักให้มีห้องน้ำแยกสำหรับคนที่เอารถเป็นแคมปิ้งมานะคะ สะดวกสบายมากค่ะทุกคน นี่นะคะ บริเวณรอบๆก็คือจะมีคนมาพักเต็มเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถแคมปิ้งนะคะ บ้านของเราอยู่ฝั่งขวามือหลังนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ จะบอกว่าเป็นบ้านหลังเดิมที่เราเคยมาพักแล้วนะคะ เจ้าของเขาจำชื่อเราได้เนาะเขาก็เลยเอาบ้านที่ให้ที่พักเนี่ยค่ะ เป็นบ้านหลังเดิมเลยนะคะ เขาก็ทำความสะอาดด้านในให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีโซฟานะคะ มีห้องนอน2ห้องนะคะ ห้องนอนห้องนี้นอนได้2คนนะคะ แล้วก็ห้องนอนใหญ่นะคะ ก็นอนได้2คนเช่นกันค่ะ เขาก็จะมีตู้เสื้อผ้ามี built-in ให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็คือจะมีที่อาบน้ำให้ในตัวนะคะ ก็จะเล็กนิดนึงเนาะนี่นะคะ ส่วนตัวเราก็พอดีนะคะ ไม่ได้เล็กมากเกินไปเนาะนี่นะคะ ประตูมี2ด้าน แล้วก็จะมีครัวนะคะ มีตู้เย็นนะคะ มีเครื่องทำกาแฟนะคะ มีหม้อ มีจานให้เราทำครัวได้เลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวอีกสักพักนะคะ เราก็จะเอาของมาใส่ตู้เย็นนะคะ ของที่เราเตรียมมาจากบ้านเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อของมาเพิ่มนะคะ ของที่เอาไว้ทำอาหารพวกผักสดเนื้อหมูอะไรประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ เขามีให้ครบทุกอย่างเลยนะคะ เราสามารถเอาแค่เสื้อผ้ามาก็คือมานอนมาทำครัวได้เลยนะคะ ทุกคน สามารถพาครอบครัวมาได้นะคะ มาปิกนิกมาแคมปิ้งได้นะคะ คือดีมากนะคะ นี่นะคะ มีแทบทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปขนของก่อนค่ะ อันนี้ของเรานะคะที่เตรียมมาจากบ้านเนาะ ก็จะมีทั้งของกินของใช้นะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคน ก็คือเอามาพอประมาณ 5 วันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปซื้อผักซื้อเนื้อมาเพิ่มอีกนะคะ นี่ ไปค่ะทุกคน หลังจากที่เราเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาหาอะไรทานกันนะคะ ทุกคน ร้านนี้เราเคยมาทานแล้วเนาะ ก็จะเป็นร้านที่อยู่ติดริมทะเลนะคะ ติดกับชายหาดเลยเนาะ อันนี้บรรยากาศรอบๆนะคะ จะบอกว่าวันนี้ฝนตกทั้งวันนะคะ ดีหน่อยตอนนี้มันหยุดแล้วนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าร้านอาหารที่ว่านี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาจ้าทุกคนถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มาหาที่นั่งกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสักพักนะคะ ก็เดี๋ยวจะสั่งอาหารค่ะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ ก็คือกำลังดีอยู่เนาะ ก็คือหลังจากฝนหยุดตกแล้วนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เมนูอาหารมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะสั่งอาหารกันนะคะ ทุกคน อันดับแรกนะคะ เราก็จะสั่งเป็นเครื่องดื่มนะคะ ทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นค่อยสั่งเป็นเมนูจานหลักนะคะ เปิดไปเปิดมาไม่รู้จะกินอะไรดีค่ะ สุดท้ายเลือกเป็นปลา3ชนิดนะคะ ทุกคน <laughs> อากาศข้างนอกอากาศดีค่ะ นี่นะคะ เครื่องดื่มของเราก็มาแล้วนะคะ ของเราเป็นชามะนาว แล้วก็แฟนเป็นเบียร์นะคะ ส่วนอาหารจานหลักนี่นะคะมาแล้ว จะเป็นปลา3ชนิดนะคะ ส่วนของแฟนก็จะเป็นปลาทอดกับเฟรนช์ฟรายนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะ